สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าหัวข้อในวันนี้ก็คือ เหมือนเดิมทุกคลิปเนาะจะบอกวิธีการดูว่าแต่ละกองไพ่มาดามจะใส่เวลาไว้ใต้คลิปนะคะ วิธีการดูก็คือกดเพิ่มเติมตรงใต้คลิปตรงนี้นะ ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม กดเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่าจะมีบอกเวลานะจ๊ะแล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ดูดวงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มีลิงก์ให้นะคะเนี่ยดูได้นะคะว่ากองที่หนึ่งเวลาเท่าไหร่กองที่สองเวลาเท่าไหร่กดตรงเพิ่มเติมตรงใต้คลิปนะอืมก็มาถึงหัวข้อในวันนี้ของเราก็คือเหมือนอยากจะรู้ใจเขาอะเนาะคนที่เราแบบว่ากำลังคุยกำลังดิวกำลังแอบชอบแต่ก็มีปฏิสัมพันธ์กันนะหรืออยู่ในสถานะไม่ชัดเจนว่า เขาน่ารักฉันไหมเขารู้สึกดีๆกับฉันหรือเปล่าคิดอะไรกับฉันไหมอารมณ์ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะคะว่าก็อยากจะถามนะเนาะว่าเขามีใจให้เราหรือเปล่าคุยกันมาตั้งนานถ้าไม่มีใจก็ จะได้ทำใจแล้วก็เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแทนอะไรอย่างเงี้ยเอออยากจะสานความสัมพันธ์ไปถึงขั้นพัฒนาไปถึงอะไรแบบว่าอีกขั้นหนึ่งไหมอารมณ์ประมาณนี้นะคะก็อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นนะคะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้าถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะเป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้เหมาะสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบแต่ว่ามีปฏิสัมพันธ์มีการพูดคุยกันบ่อยๆนะคะหรืออยู่ในสถานะคนคุยแอบจีบเขาแอบอ่อยเขาหรืออยู่ในสถานะที่แบบยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะเป็นยังไงก็อยากรู้ว่าใจเขามีเราไหมทำไมคนกองนี้เป็นสามดาบอะฮะเจอเรื่องราวไม่ค่อยโอเคในวันลอยกระทงหรือเปล่าฮะเหมือนมีการห่วงอะไรเขาหรือเปล่าหรือกลัวคำทำนายของไพ่จะออกมาไม่ดีหรือเปล่ามีสามดาบเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นตั้งสมาธิไว้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากนึกถึงหน้าเขาก็พอนะอ่า เอามาดูคำถามแรกเลย ไม่อ้อมค้อมเลยว่าเขาคนนั้นอะรักคนกองที่หนึ่งไหมคนที่คนกองที่หนึ่งถามถึงเขาคนนั้นรักคนกองที่หนึ่งนะมีใจให้คนกองที่หนึ่งบ้างหรือเปล่าเออไม่อยากเสียเวลาแล้วไงจะสิ้นปีอยู่แล้ว ขอห้าใบเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะถ้าอยากซีเรียสมาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะจ๊ะ <laughs> ฟังเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะคะ เออคนกองนี้พอตอนนี้เรารู้สึกว่าใต้สำรับคุณรู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีความผูกพันมันก็ต้องมีความรู้สึกดีๆมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นรักแต่ก็มีความรู้สึกผูกพันมีความรู้สึกดีๆเออเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วก็ขอให้คำทำนายออกมาดีด้วยอารมณ์ประมาณนี้นะด้วยความที่เป็นหกถ้วยเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกว่าเขาก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นกับเราแหละแต่อาจจะไม่ถึงขั้นรักก็ไม่เป็นไรแต่ยังไงก็ต้องชอบอืมเอามาดูว่าจะชอบไหมว่าจะรักไหมเจ็ดเหรียญเออเขามีการพิจารณามีการคิดอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ อืม Hermit Hermit ในที่นี้อย่าเพิ่งถอดใจว่าโอ้ยดูเงียบดูนิ่งแต่เรารู้สึกว่าการเป็น Hermit บางครั้งคือการ เอ่อตั้งเป้า บางอย่างไว้เช่นอยากจะรู้เรื่องราวอะไรบางเรื่องราวก็เหมือนเห็นไหมถือเขาเรียกว่าอะไรถือตะเกียงเนาะส่องไปในที่เรื่องนั้นนะคะอ่า มีความตั้งเป้าหรือมีความสนใจในเรื่องของเราในการพัฒนา ไม่ใช่พัฒนามีการคิดวางแผนบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์นี้อยู่เออออกมาแนวเชิงดีนะเธอ สิบเหรียญก็โอเคนะหนึ่งดาบควีนไม้ เรารู้สึกว่าถ้าถามว่ามันออกแนวชอบไหมคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นคนที่หวานแหววอะไรขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยแสดงออกเยอะ แต่ก็มีความมั่นคงบางอย่าง แล้วเรารู้สึกว่า คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้วก็ได้ ไม่ได้เพิ่งรู้จักอาทิตย์สองอาทิตย์หรอกเอออาจจะขึ้นหลักเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นไปบางคนเป็นปีเลยนะอ่าเรารู้สึกว่าเหมือนตลอดเวลาที่เขาได้รู้จักเรา เขาได้เห็นเราในมุมอื่นๆหลายๆมุมแล้ว แล้วเขารู้สึกว่ามันมีความเข้ากัน มีเคมีบางอย่างเข้ากันอ่าแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเขาอยากที่จะพัฒนาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากนะ ด้วยความที่มันขึ้นหนึ่งดาบมันอยากจะแสดงออกหรืออยากจะพูดคุย หรืออยากจะแสดงออกอะไรบางอย่าง หรือไม่ที่นี้ก็เขาก็รู้นะว่าเรารู้สึกยังไง เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแสดงออกชัดเจนอยู่เหมือนกันอ่าแต่ถามว่ามันมีมันออกแนวแบบว่ามีความสนใจนะอ่ามันไม่ได้ออกแนวดูรักหวานแหววหวือหวา มันออกดูนิ่งๆ มีความมั่นคงนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณก็เป็นผู้หญิงที่ดีในสายตาเขานะอ่า เอามาดูแล้วเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมล่ะภายในปีนี้หรือภายในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้ ขอห้าใบ พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง คนกองนี้มีความหวังว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะให้ความสัมพันธ์ออกมาดีคำทำนายออกมาดีทุกสิ่งทุกอย่างออกมาในแบบที่ฉันต้องการ วิงวอนร้องขอบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบว่าไปขอพงขอพรเป็นสายมูในเรื่องของความรักเลยนะคะหนึ่งเหรียญโอ้เด็กเหรียญไม่ใช่หนึ่งเหรียญเออมีความชุ่มมีการแบบว่าคิดด้านบวกขึ้นมาหน่อยนะ เรารู้สึกว่าเขาก็มีการคิดอยู่นะคะ ว่าอยากจะพัฒนานะอ่าในอนาคตเรื่องราวที่เขาคิด มีการวางแผนบางอย่างไว้อยู่นะ แต่เขากลัวบางอย่างที่จะไม่เป็นไปตามแผน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความกลัวในเรื่องของความรักปนอยู่ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ในที่นี้อาจจะกลัวว่าการพัฒนาไปแล้วอีกขั้นหนึ่งแล้วมันจะออกมาไม่โอเคก็ได้เช่นกัน มีความกลัวอยู่ในใจในเรื่องของความรักนะ อ่าไฮพีทแล้วก็ สี่เอาแล้วก็ห้าเหรียญ เรารู้สึกว่าถามว่าเขามีการอยากพัฒนาไหม เรารู้สึกว่ามีนะ มีการคิดมีการนึกแต่พอคิดไปแล้ว มันกลายเป็นคิดมากอะ่ะ มันเป็นกลายเป็นคิดลบอะ่ะ แล้วในที่นี้เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความรัก บางทีอาจจะท่าทางของเราด้วยก็ได้ว่า เราอาจจะแค่ friendly หรือเปล่า อาจจะแค่เป็นคนอัธยาศัยดี ดูแล take care คนอื่นดีหรือเปล่า ฉะนั้นอย่าทำให้เขาเหมือนกับทำกับคนอื่นๆเป็นเรื่องปกตินะถูกไหมต้องทำให้เขารู้สึกเป็นคนพิเศษว่าเราจริงจังเราจริงใจนะ และเรารู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าพัฒนาแล้วมันจะดีไหม คุณจะโอเคไหมด้วยหรือเปล่านะ กลัวว่ามันจะออกมาไม่โอเค กลัวว่ามันจะออกมาไม่ดี แล้วก็กลัวด้วยความที่ห้าเหรียญบางคนอาจจะมีเรื่องของสถานะเรื่องของการเงินเป็นตัวแปรในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะ เหมือนประมาณแบบ พอมันจะรักใครสักคนแล้วบางทีการเงินมันไม่เอื้ออำนวยมันก็คิดเยอะเนาะ บางทีความไม่เท่ากันคุณมีเยอะกว่าเขามีน้อยกว่าอะไรเงี้ยมันมีความน้อยเนื้อต่ำใจบางอย่างเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อืม เหมือนเขาไม่กล้าที่จะรับอะไม่กล้าที่จะพัฒนาทั้งที่จริงในใจก็มีความคิดอยู่นะ อ่าอาไพ่มีอะไรอยากจะบอกในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้อีกคะ ขอห้าใบ Devil อืม สี่เหรียญ เก้าเหรียญ Queen ถ้วยแล้วก็ Temperance เรารู้สึกว่า เหมือนไพ่กำลังอยากจะบอกว่าอยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ทำนะ อย่าทำตัวแบบว่าเอ้ยฉันเป็นผู้หญิงต้องให้ผู้ชายมาจีบต้องให้ผู้ชายแสดงออกบางทียุคนี้มันอาจจะไม่ใช่เราก็ต้องมีการอ่อยมีการอ้อยมีการทอดสะพาน อ่าแล้วก็เหมือนไพ่กำลังบอกว่าคิดอยากจะทำอะไรก็ลองเริ่มต้นพูดคุยเอ่อลองแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ดูในเรื่องของความรักเรารู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยมันยังมีบางคนมีความกักอยู่มีความแบบไม่เต็มที่ในเรื่องของความรักอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนแม้ว่าคุณจะชอบเขานะแต่เรารู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ได้เต็มที่ในเรื่องของความรักเหมือนคิดเป็นร้อยร้อยอย่างแต่ทำไม่ถึงสิบอย่างอะไรอย่างเงี้ยอ่าฉะนั้นตอนเนี้ยมันอยู่ที่คุณจะตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับความรักครั้งนี้ให้มันมากขึ้นนะคะอ่า ยังไงก็ค่อยๆพูดคุยแต่เรารู้สึกว่ายังอยู่ในลักษณะของการแบบว่าแลกเปลี่ยนความรู้สึกพูดคุยติดต่อสื่อสารกันอยู่นะยังไงก็ขอให้ออกมาดีนะคะในเรื่องของความรักถ้าดูจากหน้าไพ่ก็คือยังโสดนะจ๊ะเออยังอาจจะไม่ได้มีคอมมิชเมนต์อะไรที่ชัดเจนนะคะเพราะว่าหนึ่งอาจจะมาจากการกระทำของตัวเราด้วยนะจ๊ะยังไงก็เป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดฟังเพื่อความบันเทิงนะคะยังไงวันนี้มาดามไปแล้วนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปหรือ Facebook มาดามรัญจวนนะคะไปแล้วจ้า ชา ค่ะเป็นดวงโดยรวมนะ ฉะนั้นฟังเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อ่าเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะแอบรักแอบชอบแต่มีการพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วแล้วก็คนคุยหรือคนที่สถานะไม่ชัดเจนหรือตามจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเออน่าจะเหมาะกับส่วนนั้นนะคะคนกองนี้เหมือนกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างในที่นี้อาจจะตัดสินใจฟังคลิปนี้ดีไหมก็ได้เออหรือตัดสินใจในเรื่องของความรักว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนดีเอามา เอามาเป็นตัวแปรเพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณก็มีดีอะนึกออกปะเออถ้าเกิดเขาไม่เอาฉันก็ไปก็ได้วะอารมณ์นี้ก็ได้นะ หรือรอฟังก่อนถ้าออกมาดีฉันก็จะน้อมรับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ <laughs> เอามาคำถามแรกเลยตรงๆเลยว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่สองนึกถึงเนี่ยรักคนกองที่สองไหมมีใจให้คนกองที่สองหรือเปล่า ขอห้าใบค่ะขอตรงๆเลยนะคะ หนึ่งดาบคนกองนี้รู้สึกว่ามันต้องเมสิมันต้องรักเออ อุปสรรคปัญหาใดๆจะหมดไปเออคุณอยากจะฟังพลังงานด้านบวกเต็มที่เพื่อจะให้คุณได้พร้อมลุยหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้นะคะ เอามาดูสิเก้าทูเก้าเหรียญพูดผิด สิบเหรียญ มีแต่เหรียญนะคะเนี่ย แปดเหรียญก็มาเออสเตรงหกเหรียญก็มานะคะถามว่าเขารักเราไหม เรารู้สึกว่า เขาก็มองว่าเราเป็นผู้หญิงดี เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะคะ เออ ดูน่ารัก ดูสดใส ดูแบบว่าแต่งตัวเป็น แต่งตัวเก่งในสายตาเขาอยู่นะ แต่เขาก็ชอบที่เขาโสดอะนึกออกปะอ่า ก็โอเคอยู่ เรารู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรู้สึกรับรักแบบว่า เพื่อที่จะพัฒนาเป็นแฟนนะ แต่เขาชอบความรู้สึกที่ มันมีความห่วงใย มีความใส่ใจ มีการช่วยเหลือกัน ชอบที่คุณเข้ามาดูแล อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ่า แต่เขาอาจจะยังในใจลึกๆเหมือนยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่พร้อมที่จะรักคุณจริงจังอะ แต่เขาก็ชอบที่คุณมาดูแล take care มาใส่ใจมาชอบอะไรอย่างเงี้ย มีความหวังดีให้แก่กันก็โอโอเค มันออกแนวแบบว่าดูปลื้มเนาะดูชอบ แต่มันไม่ได้ออกแนวรักขนาดนั้นนะคะ อืม แล้วเรารู้สึกว่าถ้าจะให้รักเขาอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ หรือความแบบว่ามันออกแนวนิ่งๆอ่ะ ด้วยความที่ไพ่เหรียญเยอะ มองว่าอาจจะเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ในสายตาเขา บางคนบอกว่ามาดามหนูคุยกันมาเป็นปีแล้วนะคะ ยังไม่ค่อยเป็นค่อยไปอีกเหรอคะเออ แต่ไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลยไงเธอ มีแต่ไพ่เหรียญนะคะ หรือช่วงนี้เขาอาจจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการหาเงินเนาะในเรื่องของการ support ตัวเอง support คนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เอามาดูซิแล้วเขาคิดอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ไหม ในปีนี้หรือในสามเดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้ก็ได้อะขอห้าใบเขาคนนั้นที่คนกองที่สองนึกถึง คนกองนี้มองว่า อืม ก็น่าจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่มันแน่นอนมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นอยู่ในความสัมพันธ์นะ เอามาดูสี่ถ้วย เขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของความรักจริงจังก็ได้นะ หรือชัดเจนต้องการความชัดเจนอะไรขนาดนั้น หกถ้วย อืม เฮ้ย มีแววดี ไนท์ดาบ The Sun ควีนไม้ เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักหรือเธออาจจะไม่ใช่ตัวเลือกระดับแรกๆในสายตาเขาที่อยู่ในสายตาเขาสักเท่าไหร่ แต่เรารู้สึกว่าด้วยความผูกพัน ด้วยความรู้สึกดีๆ ด้วยการเอาใจใส่อะนึกออกไหมเหมือนแบบว่าให้ซื้อโน่นซื้อนี่ฝากการดูแลเล็กๆน้อยๆความห่วงใยความใส่ใจมันดูน่ารัก มันดูอบอุ่น มันดูกรุ้มกริ่ม และเรารู้สึกว่าเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์บางอย่างที่มันมากขึ้น ให้มันชัดเจนมากขึ้น มีแนวโน้มว่าหนึ่งอาจจะมีการพูดหรือการกระทำบางอย่างโยนหินถามทางใส่เราได้และดูท่าทางเราว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหมตรรกะความคิดเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่มีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้คบหากันเกิดขึ้นได้นะคะอ่า เนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ แต่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของการบังคับนิดหนึ่งนะ อย่าไปคาดคั้นให้เขาเป็นคนแสดงออกเองน่าจะโอเคมากกว่านะคะ แต่มีแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ เอามาดูไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักไม่ต้องอ่านเยอะเนาะ ไม่รู้จะอ่านเยอะไปทำไม มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แต่ว่าเราก็ต้องเป็นคนที่พยายามในเรื่องของความรักเหมือนกันนะไม่ใช่ปล่อยให้เขาตัดสินใจอยู่ฝ่ายเดียวนะคะแค่อย่าไปคาดคั้นอย่าไปแบบว่าเฮ้ยเธอจะคบไม่คบอะไรเงี้ยให้เขาตัดสินใจเองปล่อยชิลไปก่อนอืม แล้วก็ในอีกกรณีนึงมันอาจจะมีความชัดเจนบางอย่างที่เธอจะรู้เองว่าเขาอยากจะได้เธอไปในทิศทางไหนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาอ่านดีไว้ก่อนแล้วกันว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้คบ เจ็ดดาบบางคนมีการวางแผนบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ เออเป็นแผนร้ายหรือเปล่าคะเธอ สองเหรียญช่วงนี้อาจจะไม่แน่ใจในเรื่องราวต่างๆในเรื่องของความรักอาจจะมีความลังเลใจในเรื่องของความรักไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจแน่วแน่ในเรื่องของความรักได้เองนะคะอ่า ช่วงนี้ก็หนึ่งอย่าไปคาดคั้น อย่าไปกดดันเขาแค่นั้นแหละไม่งั้นเราจะคิดมากช่วงนี้ให้ระวังความคิดเราแค่นั้นความคิดด้านลบฉะนั้นคิดด้านบวกเข้าไว้แล้วก็อย่าไปพยายามเอาชนะหรือว่าอยากจะข่มเขาอยากจะแบบว่าให้เร่งรัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอย่าทำตามอารมณ์ของตัวเองค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะออกมาดีกว่านะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ทำอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในระดับที่มีความสุขดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาดีกว่าอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากมันอาจจะต้องใช้เวลานะไพ่บอกเลยนะความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็การอดทนนิดนึงแล้วก็การแสดงออกที่ชัดเจนนะคะว่าเขาคือเป้าหมายของฉันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ ทำใจให้สบายสำหรับคนกองนี้เป็นดวงโดยรวมนะฟังเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพราะว่าไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนจะรักทุกคนนะคะเช้า มาถึงคนที่เลือกกองที่สามนะจะตั้งสมาธิไว้ได้เลยนะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะคนกองนี้มีความกลัวในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะบางทีกลัวกลัวเรื่องจริงหรือเปล่าหรือกลัวว่า ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทิศทางไหนอะไรยังไงเนี่ยแต่ในใจลึกๆแล้วก็อยากจะให้เป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นเนาะความที่เป็น The World เช่นเราจะไม่ได้อึดอัดกับความรักบางทีอ่ะอยากคบเขานะแต่อีกใจนึงก็กลัวว่าจะคบแล้วมันจะดีเหรอนึกออกไหมเราจะคิดด้านลบตลอดอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วก็คุณรู้สึกว่าบางทีการที่มันเป็นอยู่ก็ดูปลอดภัยดีกับความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน ก็ดูแฮปปี้ดีนี่มันก็ไม่ได้ดูยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยออกแนวประมาณนี้ได้นะจ๊ะ เอามาดูซิคำถามแรกเลยเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะเหมาะสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบแต่ว่าต้องมีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กันบ่อยๆนะจ๊ะหรือเข้าไปเป็นฝ่ายเข้าไปจีบเขาหรือเป็นคนที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคุณคุยลักษณะนี้นะอ่ามาดูกันว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่สามนึกถึงเนี่ยเขารักคนกองที่สามไหมมีใจให้คนกองที่สามบ้างหรือเปล่า ขอห้าใบขอให้ออกมาเป๊ะปังนะคะ สี่ถ้วยทำไม เราเหมือนดูเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักเนาะบางทีก็กลัวคำทำนายจะออกมาไม่ดีเหรอ กลัวตัวเองนอยเหรอ หรือมีอารมณ์นอยๆในเรื่องเกี่ยวกับความรักอยู่เหรอ แล้วคนกองนี้ฉันรู้สึกว่าส่วนหนึ่งนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ มีคนมาชอบนะ แต่เราก็จะไม่ชอบคนที่เขาชอบเรา อ่าเราจะชอบคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยชอบเรา หรือว่าแสดงออกแบบไม่สนใจเราอะไรเงี้ยเป็นผู้ล่าหรือเปล่าเธอเออเหยื่อที่มันเล่นง่ายก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย The Fool ถ้าถามว่าเขารักเราไหม The Fool ขึ้นใบแรกอืมเตรียมทิชชู่ไว้ได้เลยนะคะไพ่พระ The Magician หกไม้แล้วก็สิบดาบถ้าถามว่ารักไหมเรามองว่า ออกแนวชิลๆนะ เหมือนเขาก็แสดงออกให้เธอได้รู้อยู่แล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับเธออ่า ออกแนวแบบ มันก็มีความสนใจนะ ด้วยความที่ The Magician กับหกไม้มาเนาะมันก็มีความสนใจเออมีความอยากรู้จัก อยากจะเข้าหาอยู่ แต่มันเป็นการรู้จักอยากจะเข้าหาในอารมณ์แบบเหมือนโอเพนอะเปิดอะ ไม่ได้เป็นอารมณ์ปิดที่จะเฉพาะเจาะจงแค่เราคนเดียวอะนึกออกปะยังเปิดอยู่ยังหลั่นล้าอยู่กับชีวิต แต่ก็ยังอยากที่จะรู้จักเรา อยากที่จะใกล้ชิดเราอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาของเรานะคะ อืม และด้วยความที่มันขึ้นสิบดาบ เรารู้สึกว่าเขาอาจจะเพิ่งปลดปล่อยจากความเศร้าจากความผิดหวังบางอย่างในชีวิตมาด้วยนะ ขอขยายหน่อยสิ อืม บางทีบางคนอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาทำให้เขาเครียดนะ อ่าเรื่องของการเงินหรือเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ค่อยโอเคที่เกิดขึ้นในอดีตแล้ว มันเหมือนเขาเพิ่งปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างได้ลักษณะนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังชิวๆนะถ้าถามว่าชอบไหมมันไม่ได้ถึงขั้นรักแต่มันก็ชอบ มันก็สบายใจนะเวลาที่ได้คุยกับเรา เวลาที่ได้แบบว่าทำความรู้จักหรือทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันก็รู้สึกชอบรู้สึกแฮปปี้นะ แต่มันก็ไม่ได้เชิงรักอะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจหรือเครียดหรือเกลียดอะไรนะคะอ่ายังออกแนวประมาณนี้อยู่ก็ถือว่าดีนะเธอไม่ได้แย่ เอามาดูซิว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าที่มันเป็นอยู่ไหมภายในปีนี้หรือภายในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้นะคะ ขอห้าใบ ไปดูโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียส หรือไม่การที่มาเจอเธอทำให้เขาได้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารู้สึกมีอิสระมากขึ้นก็ได้นะได้เยียวยาจิตใจเขาก็ได้นะเธอ เออคนกองนี้รู้สึกว่าเขาก็ต้องมีการอยากพัฒนาความสัมพันธ์บางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าเรามีความผูกพันมีความรู้สึกดีๆกันเกิดขึ้นเออหรืออยากได้คำทำนายที่ดีนะคะ อยากให้เขาแบบอยากคบกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ สองเหรียญเริ่มมีการลังเลเริ่มมีการไม่แน่ใจ เริ่มมีการคิดเรื่องนี้อยู่ในหัวเขาแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดนะ มองว่าด้านสองเหรียญในด้านดีก็คือเขายังคิดเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เราอยู่ในหัวเขาแล้วนะคะอ่าคิดอยู่ แต่กลัวการผิดหวัง กลัวการเสียใจ อืมเฮ้ยเธอมีแววดีว่ะอีกสองใบนี่จะออกมาดีปะเนี่ยลุ้นแทน คิงดาบแล้วก็สี่เหรียญ เอาจริงๆอีตาคนนี้เหมือนจะเดินเดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวนะอ่าเพราะว่าอาจจะมีความกลัวความลังเลใจในการเริ่มต้น แต่มันมีการเริ่มต้นบางอย่างนะ แต่อาจจะยังไม่ได้ commitment อะไรนะคะ อาจจะมีความใกล้ชิดมากขึ้น ใช้เวลามากขึ้น สนิทสนมมากขึ้น หรือพูดคุยเปิดใจกันมากขึ้นในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ณตอนนี้เขารู้สึกว่า มันอยู่ในลักษณะนี้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยเหมือนกัน ทั้งเราและเขาจริงๆก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยอย่างนึกออกปะยังไม่ได้อยากถ้าเกิดถามนะวินาทีนี้ด้วยความที่เขาคิดอยู่อะ ยังไม่ได้อยากให้คำตอบว่าอยากจะพัฒนาหรือไม่อยากพัฒนานึกออกปะอยากอยากที่จะอยู่ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆยังไม่ได้อยากจะตัดสินใจว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนในเรื่องของความรักเพราะก็กลัวเจ็บเพราะก็กลัวตัวเองตัดสินใจผิดพลาดเหมือนกันฉะนั้นแต่ว่ามันจะมีการเริ่มต้นบางอย่างเกิดขึ้นนะคะในที่นี้อาจจะมีของฝากของขวัญของกำนันก็ได้เออให้เราเกิดขึ้นหรือตัวเราอาจจะเป็นฝ่ายให้เขาก็ได้แล้วมันอาจจะสร้างโมเมนต์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดถามนะตอนนี้เขาก็ให้คำตอบตัวเองไม่ได้หรอกแต่ไม่มีการคิดเรื่องนี้แหละแต่ก็ยังไม่ได้อยากที่จะให้คำตอบว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะจ๊ะเออก็ไม่ได้แย่อยู่นะเธอเอามาดูไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ คนกองนี้ทำไม The Death เกิดขึ้นต้องมีการทำอะไรบางอย่างแล้วเพราะว่าเป็นการ rebirth นะคะ จบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ หรือว่าไปเลือกกองใหม่หรือเปล่าสำหรับคนกองนี้ หกดาบสิบถ้วยเออเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันได้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรารู้สึกว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบหรือมีความอบอุ่นอยู่ในตัวเองค่อนข้างเยอะนะเออดูแล take care ดีอยู่แล้ว เนี่ย ฉะนั้นเรารู้สึกว่าการใส่ใจการแสดงออกความห่วงใยต่างๆอ่ะค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และเรารู้สึกว่าตัวคุณก็ protect ตัวเองได้ดีอยู่แล้วดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วแม้ว่าตัวเราจะกลัวเจ็บแต่เราก็ ค่อนข้างที่จะเปิดใจอยู่เหมือนกันนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็สี่เหรียญบางทีเราก็ยังบางคนนะที่มาดูคลิปนี้ก็ยังไม่อยากที่จะมี commitment กับเขาชัดเจนขนาดนั้นอยู่เหมือนกัน อ่าเพราะว่ากลัวตัดโอกาสตัวเองหรือเปล่ามันเหมือนเราก็อยากมีเขาอยู่ในชีวิตแต่ก็ยังไม่ได้อยากที่จะเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้ก็ได้เหมือนกันนะอยากเก็บไว้ในพื้นที่ส่วนตัวก็ได้นะคะสำหรับบางคนนะอ่า ด้วยความที่สี่เหรียญขึ้นนะเราก็ไม่พร้อมที่จะแชร์พื้นที่ sharing กับใครอยู่นะในใจลึกๆอ่ะ แล้วก็ในที่นี้ให้ระวังเรื่องของการหึงหวงบางทีหนึ่งหวงพื้นที่ส่วนตัวได้กับสองหึงหวงเขาได้เหมือนกันเออให้ระวังไว้หน่อยแต่โดยรวมแล้วก็ออกมาดีนะคะไปได้เรื่อยๆนะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวหรือได้ไปกินอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ เนี่ยคนกองนี้ก็อยากจะใช้เวลานะยังไม่ได้อยากตัดสินใจอะไรให้มันรวดเร็วในช่วงนี้เหมือนกันอาจจะต้องใช้เวลาบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันนะจ๊ะยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องไปซีเรียสฟังเพื่อความบันเทิงนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้า